เกิดจากการติดตามข่าวซึ่งเป็นข่าวฮิตในตอนนี้นะครับ พี่น้องประชาชนรวมทั้งสื่อมวลชนคงจะ เพ่งไปที่ข่าวเรื่องระเบิดสองแห่งนี้นะทั้งที่ถนนบรรทัดทองและที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก็นับว่ายังโชคดีนะครับในเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยที่กทมกับตำรวจเนี่ย ไปติดตั้งกล้องวงจรปิดเอาไว้เยอะแยะนะฮะแทบจะทุกตรอกทุกซอกทุกซอยในเขตกรุงเทพนะ ไอ้ภาพที่ได้จากกล้องวงจรปิดเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งและก็จะเป็นหลักฐานสำคัญนะครับที่ใครจะมาพูดอะไรให้มันนอกเหนือไปจากภาพที่ปรากฏใน ในกล้องวงจรปิดเนี่ยคงยากนะฮะ และจากพฤติการและภาพที่ได้รวมทั้งหลักฐานที่ได้จากการระเบิดแล้วเนี่ย ผมเชื่อนะฮะจากประสบการณ์ทำงานของผมเนี่ยผมเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าเกิดจากกลุ่มผู้ ก่อกวน ต้องการให้เกิดความรุนแรงครับ ทางม็อบเองเนี่ย ผู้ที่จัดม็อบเองเนี่ยที่จะมาทำ ในลักษณะนี้ทำให้ผู้ที่มาร่วมม็อบเนี่ยต้องตายบาดเจ็บกันเยอะแยะอย่างนี้ผมก็ไม่เชื่อ ว่าจะเป็น ฝีมือของผู้ที่จัดม็อบ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงมันก็โหดเหี้ยมเกินมนุษย์นะฮะ และผมก็ไม่เชื่อว่าเกิดจากรัฐบาล เพราะว่าการชุมนุมเนี่ย มันไม่ใช่เพิ่งเกิดเมื่อวันสองวัน มันเป็นสองเดือนจะสามเดือนแล้ว แล้วก็ รัฐบาลก็ยังสามารถที่ควบคุมสถานการณ์โดยสอ สลสอะไรเนี่ยนะครับที่ยังดูแล นะ ไม่ให้เกิดเหตุร้ายการชุมนุมแสดงออกทางการเมืองก็ยังดำเนินการไปได้ อย่างเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ก็ไปกันด้วยดีนะฮะ แต่เป็นที่น่าเสียดายอย่างก็คือว่าการที่ ม็อบเนี่ย กับตำรวจเนี่ย ซึ่งควรจะได้ทำงานร่วมกันนะ การกำหนดทิศทางเส้นทางเดิน ของม็อบ ความจริงตำรวจควรจะได้รับรู้ นะแล้วก็อำนวยความสะดวกอำนวยความสงบไปด้วยกันด้วย การตั้งด่านตรวจ เพื่อ ไม่ให้คนที่ไม่หวังดีทั้งหลายเข้ามาร่วมในม็อบหรือมาก่อกวนหรือมา สร้างความรุนแรงในม็อบเนี่ย ตำรวจมีส่วนช่วยได้เยอะครับ ถ้าถ้าผู้จัดการ แกนนำม็อบเนี่ยได้ประสานกับตำรวจแล้วเหตุร้ายเหตุป่วนอย่างเนี้ย ก็คงจะผู้ที่ไม่หวังดีที่มาก่อกวนทำให้ความรุนแรงนั้นนะก็คงจะได้ ยับยั้งชั่งใจได้นะครับ ก็น่าเสียดายเท่าที่ผมติดตามดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ทางแกนนำม็อบเองก็ไม่เคยไว้ใจตำรวจ แล้วก็ไม่ไม่อยากจะใช้บริการของตำรวจด้วย ก็ทำให้เกิดช่องโหว่ช่องว่างนะจนเกิดเหตุ ผมคิดว่า จากที่ได้ดูรายงานหรือว่าติดตามข่าวเนี่ย ที่เกิดเหตุทั้งสองฝ่ายเนี่ยน่าจะเกิดจากกลุ่มคนเดียวกันครับ เพราะว่าระเบิดที่ใช้เนี่ยจากการ ได้สอบถามผู้ที่เข้าไปร่วมเก็บกู้ระเบิดนะฮะมันเป็นระเบิดชนิดเดียวกัน ทราบอย่างไรครับว่าเป็นระเบิดชนิดเดียวกันเนี่ย คือหลักของการตรวจสอบหลักฐานวัตถุระเบิดเนี่ยจากหน่วยเก็บกู้เนี่ยเขาดูที่กระเดื่องครับ กระเดื่องกระเดื่องเนี่ยมันเป็นมันเป็นไอ้ไอ้เครื่องมือที่ ที่สำหรับ ป้องกันการระเบิดหรือทำให้เกิดระเบิด คือถ้าดึงดึง ดึงเอาเอาชิ้นส่วนที่ ที่คือกั้นออกแล้วเนี่ยนะฮะ แล้วก็ ชนวนก็จะทำงาน แล้วก็ไอ้กระเดื่องตัวเนี้ยมันจะไม่ไม่ไม่ไปไหนอะครับมันก็จะตกอยู่บริเวณที่เกิดเหตุ ไอ้การที่กระเดื่องเหมือนกันเนี่ยแสดงส่อแสดงให้เห็นถึงบอกบอกรุ่น ชนิดของระเบิดได้ครับ แล้วก็ ทางหน่วยเก็บกู้รู้สึกว่าจะเก็บได้ทั้งสองที่เก็บกระเดื่องได้ทั้งสองที่เป็นกระเดื่องชนิดเดียวกัน นะฮะ ซึ่งผมดูในภาพที่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเอามาดูเนี่ย ชั้นไหนคนที่ปาทั้งสองที่เนี่ยพยายามจะไปเก็บกระเดื่องออกไป วิ่งเข้าไปเก็บกระเดื่องเนี่ย มันก็เป็นข้อพิรุธอย่างหนึ่งนะครับ ว่ากลุ่มคนร้ายคนนี้ กลุ่มคนร้ายเหล่านี้ มีเจตนาแฝงยังไง หรือว่ามีวัตถุประสงค์อะไร เป็นเป็นที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่า คนที่ไปปาระเบิดดูจากภาพเนี่ย ไม่ได้ไปไกลจากที่ไหนนะครับก็วนเวียนอยู่ในนั้นน่ะอยู่ในกลุ่มที่ผู้เดินขบวน แถมยังแฝงกายมีแฝงนกหวีดด้วยนะครับแฝงนกหวีดธงชาติ ให้กลมกลืนไปกับผู้ชุมนุมเดินขบวน นะทำอย่างอุกอาจนะครับ เหมือนจงใจจริงๆครับไม่ใช่เพื่ออำพรางอะไรเลย ก็เป็นที่น่าแปลกนะครับว่า ว่าทำไมถึงทำในเวลากลางวัน ทั้งๆที่เขามีโอกาสทำในเวลากลางคืน ซึ่งแฝงตัวหลบหนีได้ ก็ไม่ทำนะฮะ ทำในเวลากลางวัน แล้วก็ อาศัยการชุลมุน เมื่อเกิดควันขึ้นแล้วระเบิดแล้วมีควันขึ้นมาแล้วก็ แฝงตัวหลบหนีเข้าไปในกลุ่มผู้ชุมนุม แล้วก็หนีไป นะฮะผมผมฟันธงเลยครับว่า ว่าการที่เกิดสองกรณีเนี่ยเกิดจากกลุ่มผู้ไม่หวังดีเข้ามาก่อกวนเพื่อให้เกิดความรุนแรงครับ รุนแรงให้เกิดความเข้าใจผิดในผู้ชุมนุม นะฮะรุนแรงก็เพื่อให้รัฐบาลได้รับความเสียหายนะ ส่วนที่ตอนนี้ว่ามีภาพอะไรต่ออะไรทั้งในไลน์ทั้งในเน็ตทั้งใน ใน เฟซบุ๊ก นะฮะเยอะแยะหมดก็พยายามที่จะโนโยงไปที่หน่วยโน้นหน่วยนี้ครับว่าเป็นคนของหน่วยนั้นเป็นคนของคนนี้ ผมก็อยากให้ทั้งแกนนำม็อบ นะผู้ชุมนุม พี่น้องประชาชน รวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ย ได้ตรวจสอบให้ดีนะครับ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือสอรสเนี่ย ก็ควรที่จะได้รีบทำความกระจ่างครับ ให้ชัดเจนนะครับว่า ว่า ผู้ที่ออกหมายจับนั้นเป็นใคร ในรูปภาพนั้นนะครับ ทั้งสองเหตุการณ์นะนะเป็นใคร นะมิฉะนั้นแล้ว ปัญหาก็จะลุกลามไปยังหน่วยงานหรือบุคในหน่วยที่ถูกกล่าวหาถูกพาดพิง ไม่ว่าจะเป็นทหารเรือเองหรือตำรวจเอง นะฮะ หรือในในในหมู่ในหมู่แกนนำของม็อบเองนะฮะ อันนี้ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของสำนักตำรวจแห่งชาติต้องรีบทำความจริงให้ปรากฏนะฮะ แล้วก็เร่งหาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ